พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านครับว่า นับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ผมจะมีช่วงตอบคำถามตอบปัญหาต่างๆที่คุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาทาง YouTube แห่งนี้รวมถึงนำคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาทางโทรศัพท์ส่วนตัวหลายคำถามน่าสนใจครับแต่น่าเสียดายที่ว่าเป็นการคุยแบบ1ต่อ1ทราบกันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็เลยตั้งใจว่าจะนำคำถามเหล่านั้นนะครับมาตอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเป็นวงกว้าง หลายคนชมแล้วดูแล้วอาจเกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ย้อนหลังกลับไปเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้ว ผมทำนิตยสารวัฏจักรมอเตอร์ไซเคิล มีการตอบปัญหาผ่านทางนิตยสารและก็มีคุณผู้ชมส่งจดหมายกันเข้ามาอย่างมากมายสัปดาห์หนึ่งก็หลายร้อยฉบับสะสมนานวันเข้าก็กลายเป็นหลายพันฉบับในช่วง1ปีต้องบอกเลยครับว่า ยุคอนาล็อกสมัยก่อนนั้นก็มีความสนุกดีครับกับการอ่านจดหมายในช่วงเวลานั้นแต่มาถึงวันนี้ยุคของโลกดิจิทัลนะครับโทรศัพท์มือถือเรื่องของเว็บไซต์ Facebook YouTube ทุกคนติดตามข่าวสารตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นการตอบปัญหาผ่านทางโทรศัพท์แบบ1ต่อ1ก็เลยรู้สึกว่านะครับมีคนรู้น้อยมากก็ถือโอกาสนี้นะครับจะนำมาตอบปัญหาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในวงกว้างต่อไปในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็มีคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยๆเช่น Wave 125 นะครับที่มีการปรับแต่ง Modify ใส่ลูกสูบโตเช่นขนาด 54 มิลลิเมตร 56 มิลลิเมตร 59 มิลลิเมตร บ้างก็พูดถึงลูกสูบที่ใหญ่ถึง 66 มิลลิเมตรเพิ่มช่วงชักอีก 5 มิลลิเมตรรวมแล้วจะมีทั้งหมดกี่ซีซีปกติแล้วนะครับ Wave 125 ลูกสูบเดิมขนาด 52.4 มิลลิเมตรช่วงชัก 57.9 มิลลิเมตรให้ปริมาตรรวมอยู่ที่ 124.89 ซีซีถ้าเรานำลูกสูบขนาด 54 มิลลิเมตรมาใส่เข้าไป ก็หมายความว่าจะมีการเพิ่มขนาดลูกสูบใหญ่ขึ้น 1.6 มิลลิเมตร ช่วงชักเท่าเดิมส่งผลให้ซีซีเพิ่มขึ้นเป็น 132.65 ซีซีถ้าใส่ลูกสูบขนาด 56 มิลลิเมตรจะทำให้ซีซีเพิ่มขึ้นเป็น 142.66 ซีซี ส่วนลูกสูบ 59 มิลลิเมตรนั้นนะครับ ซีซีจะเพิ่มขึ้นเป็น 158.36 ซีซีและคำถามที่มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาในช่วงเวลานี้ลูกสูบ 66 มิลลิเมตรซึ่งใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมถึง 13.6 มิลลิเมตรและช่วงชักปรับเพิ่มอีก 5 มิลลิเมตรกลายเป็น 62.9 มิลลิเมตรทำให้ Wave 125 จากขนาด 214.89 ซีซีกลายเป็น 215.279 ซีซีย้ำนะครับว่ากลายเป็น 215.279 ซีซีครับคือคำถามแบบนี้นะครับต้องใช้เวลาในการคำนวณเรื่องของ ซีซีเพราะว่ามันมีเรื่องของตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง จะให้ตอบทันทีเลยคงตอบไม่ได้ ช่วงนี้มีการกล่าวถึงเรื่องของการ modify ปรับแต่ง Wave 125 ไฟ LED นะครับว่าถ้าเปลี่ยนลูกสูบโต เปลี่ยนฝาสูบใหม่ เปลี่ยนจาก 2 วาล์วเป็น 4 วาล์วปรับสปริง ปรับแคมต่างๆ มากมาย รวมถึงหัวฉีดและกล่อง ECU ต้องบอกเลยครับว่าเป็นคำถามที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ชอบถามกันมาก บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการปรับแต่ง modify เครื่องยนต์นั้นต้องทำใจนิดนึงครับเรื่องของการสึกหรอที่จะมากขึ้น อันเกิดจาก 1 ก็คือ ความร้อนสะสม 2 ก็คือแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการทำงานของเครื่องยนต์ที่รอบสูง และลูกสูบที่โตขึ้น ถ้าบิดแช่ยาวๆนะครับ เครื่องอาจจะพังได้ทันที ถ้าบิดแบบดันโลสั้นๆ ไม่ยาวไกลนักก็พอได้ครับ คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของการตอบปัญหา ลองตั้งคำถามทิ้งไว้ใน YouTube แห่งนี้ดูครับ ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ถ้าผมตอบได้ตอบให้ฟังในรายการทันที สัปดาห์หน้ามาเจอกันครับกับการตอบปัญหา แบบยาวๆ สักหนึ่งเบรก ผลจะเป็นอย่างไร เราจะมาติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ